ชาวนครสวรรค์ทุกๆคนด้วยนะครับรวมถึง
ครับผม
สวัสดีครับ
แฟนคลับของน้องซันน้องลีโอด้วยนะครับผม
ครับผม
สวัสดีแฟนคลับพี่ฟอร์มด้วยนะฮะ ครับ
ถือว่าเป็น Workpoint on Tour
ครับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ร่วมกับน้องชายน้องลีโอด้วยนะครับผม
ใช่ฮะ
แต่วันนี้สองท่านยังอยู่ต่อเดี๋ยวจบสามเพลงเดี๋ยวผมไปต่อเลยนะครับ
ครับ ได้ฮะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ น้องซันมีธุระต่อด้วย
มีงาน
ครับ
มีงานต่อ
ต่อ
ครับผม
ด้วยเนาะ
ครับผม
ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับน้องซันนะครับตามไปได้ที่ไหนนะหนู
อะไรฮะ
ที่ไหนนะฮะ
ตามไปเลยครับนู่นเลยครับสระแก้วครับผม
อ๋อสระแก้ว
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ครับ
ตามไปได้นะฮะ ตามไปได้ครับผม
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมแวะชัยนาทแป๊บหนึ่งพี่ฟอร์ม
แวะไปทำอะไรฮะ
เอาปลาร้าทอดครับผม
อ๋อ
โปรโมทไปในตัวด้วยโอเคครับช่วงนี้อีกสักสองงานเพลงครับ
เออ ครับ
ครับผม
ยาวๆไปกับเราในช่วงนี้
เพลงอะไรดีฮะ
ครับ
อะไรฮะ
เพลงอะไรดี
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาเปิดมาก็ร้องเลยดีกว่าเรา
โอเค
ผมช่วงนี้ขอบคุณกำลังใจกับเราทั้งสามคนด้วย
ครับผม ครับ
อีกสักหนึ่งงานเพลงครับยาวๆไปเลยเด้อ
ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยชื่นใจครับ
ครับ
แล้วกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับผม
ช่วงนี้ครับกับคอนเสิร์ตสนุกสนานแล้ววันนี้ขอบคุณ
ฮะ
Workpoint on Tour ของคุณทุกๆส่วนในงานวันนี้นะครับที่น้องซันได้มาร่วมด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงต่อไปครับช่วงนี้มอบหน้าที่ให้กับพี่ฟอร์มแล้วก็น้องลีโอเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ได้ฮะ
ได้ครับพี่ฟอร์มก่อนใช่ไหม
พี่ฟอร์มก่อน
พี่ก่อนก็ได้
ประกาศให้ไหม
อ่า ลองประกาศดู
อ่า
เอาให้ลงคำว่าฟอร์ม
เอาลงคำว่าฟอร์มเหรอ
ใช่
นักร้องที่มีเสียงพร้อมน้องฟอร์มชนพิพัฒน์แล้วกันครับผม
เฮ้ย
โอเคครับช่วงนี้ปรบมือให้กับพี่ฟอร์มเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ